สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้นะครับกับต้อมนะครับพามารีวิวรถตักเข้าใหม่นะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ ครับตัวนี้นะครับจะเป็น TCM L35 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นแขนยาวพิเศษจากโรงงานนะครับ ไม่ได้ต่อนะครับตัวนี้ สภาพเดิมๆนะครับ มีสนิมบ้างนิดหน่อยนะครับ ครับตัวนี้ แขนยาวนะครับ วัดสูงยกสูงได้4เมตร40นะครับ เป็นแขนเดิมจากโรงงานนะครับ ผลิตมาแบบนี้เลยนะครับ ขนาดยางนะครับ ตัวนี้มากับเบอร์ 23.5 25 นะครับ ระบบเลี้ยวเอวอ่อนนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อตลอดเวลานะครับผม นี่ครับก็จะมีสนิมบ้างนิดนึงนะครับ นี่ครับ นี่สภาพเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ control น้ำมันนะครับ ก็เครื่องเกียร์ดีครับ พร้อมใช้งานนะครับ แต่มีสนิมนะครับ ต้องแจ้งอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ มีสนิมนะครับนิดนึง เครื่องเกียร์ดีนะครับ แขนยาวเดิมๆจากโรงงาน4เมตร40นะครับL35 นี่ก็ รุ่นยอดนิยมเหมือนกันนะครับ หลายท่านก็สอบถามกันเข้ามานะครับ ยางก็โอเคครับ สภาพใช้ได้เลยนะครับ พร้อมใช้ แต่มีสนิมตามฝาตามอะไรนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง6สูบนะครับ6สูบ จะใช้เป็นมิตซูนะครับมิตซู 6D24 นะครับ นี่นะครับเทอร์โบนะครับ เครื่องดีนะครับ เกียร์ดีพร้อมใช้งานเลยนะครับ รถนำเข้านะครับ รับประกันไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ ครับตอนนี้มาอยู่ที่ร้านนะครับ สนใจมาทดลองขับได้นะครับ เรามีพื้นที่ให้ลองวิ่งลองเชนเกียร์กันดูนะครับ TCM L35 นะครับ รถนำเข้า สภาพเดิมๆนะครับ รถนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับ เครื่องอีกฝั่งนึงครับ จะเป็นด้านหัวฉีดนะครับ มี6สูบนะครับ แรงดีนะครับ รุ่นนี้ใหญ่ๆนะครับ ตักทีเดียว คุ้มๆกันเลยนะครับ หัวฉีดยังทองๆอยู่เลยนะครับ แต่ตำนี้ก็จะมีสนิมนะครับนิดนึงนะครับ รอบๆตัวนะครับ เอวอ่อนนะครับ เอวอ่อน สนใจรถตักนะครับ ติดต่อสอบถามต้อมได้นะครับ เบอร์โทร2เบอร์นี้ได้เลยนะครับ 0957859314 นะครับ หรือ 087 นะครับ 9118593 นะครับ สนใจนะครับ ขอรูปขอวิดีโอทดลองใช้งานวิ่งเพิ่มเติมได้นะครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ วันนี้ฝาก L35 ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ต้อมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ